คุณเคยไปหรือยัง
เคยไปมาแล้วเรียบร้อยนะครับที่พิพิธภัณฑ์จริงเนี่ยนะครับมีทั้งศพซีอุยนะครับ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับมีทั้งอย่างศพจะเป็นแบบร่างกายสรีระต่างๆนะครับผมของน้องๆหรือว่าจะเป็นแบบ โครงกระดูกมนุษย์แต่พวกนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนไปดูที่สวนสัตว์นะครับแล้วก็ไปดูให้เห็นเป็นความรู้ว่าจริงๆแล้วอวัยวะภายในของเราทุกคนเนี่ยอยู่ในร่างกายเนี่ยเป็นยังไงบางทีดูแล้วจะได้เตือนตัวเองด้วยนะว่าอย่าใช้ชีวิตโดยประมาท
ต้องปอดนี่สำคัญเลยนะปอดเนี่ยอาจจะเป็นแบบเป็นอวัยวะที่เขาเรียกว่าอันตรายแบบมากๆเพราะว่าสูดอากาศไปใช่ไหมมลพิษมลภาวะเข้าไปเราก็จะได้เห็นด้วยว่าปอดเป็นยังไง
ถูกต้องเลยฮะ ใช่ ครับ อืม ใช่
ไม่พอเห็นข้างในห้องพวกแกลเลอรี่ของเรายังมีในส่วนของเครื่องมือ
อืม เครื่องมือแพทย์
เป็นเตียงผ่าตัดคุณเคยผ่าตัดไหมนี่ไม่เคยเลยนี่เพิ่งได้เห็นของจริงวันนี้เลยนะ
ไม่ ไม่เคยไม่เคย ใช่แล้วนะครับผมซึ่งจริงๆเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้เนี่ยครับเราก็ช่วยบริจาคได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่เพียงพอด้วย
ใช่ ค่ะ
นะและที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับว่าเมื่อคุณกดดอกจัน1984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกแล้วคุณสามารถที่จะนำ SMS ตัวนี้
ค่ะ
ไปแสดงกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลศิริราชครับเพื่อรับเป็นส่วนลดเพราะว่าปกติถ้าจะไปที่พิพิธภัณฑ์ที่โรงพยาบาลเนี่ยต้องเสียบัตรค่าเข้า
ค่ะ ต้องเสียบัตรค่าเข้าเด็กๆนะคะ30
อืม
บาทผู้ใหญ่เนี่ย80
อืม
บาทแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้คุณกดบริจาคแล้วเนี่ยคุณเอา
อืม ครับ
wristband เนี่ยไปยื่นให้ได้รับส่วนลดอีก
ฮะ อืม
50%
ถูกต้องเลยครับ
เด็กก็เหลืออยู่แค่15 บาทเองเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็เหลือ40 บาทโอ้ถูกกว่าอาหารการกินของเราอีกถูกกว่าเยอะเลย
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ แต่บางทีเรานี่อาหารมื้อนึงนี่ผมก็สู้ไปมื้อนึงเป็นพันนะฮะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
นี่กินแล้วเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนคะไม่เห็นจะอ้วนเลย
อ๋อ ออกกำลังกายครับเมื่อกี้ฟังอาจารย์หมอที่มาแนะนำเรื่องโภชนาการการรับประทานเนี่ยผมเอาไปใช้เป็นตัวอย่างทุกวันเลย
อ๋อออกกำลังกายใช่ ถูกถูก บางทีนะโภชนาการเนี่ยเดินไปได้เลยนะคะตรงซุ้มตรงนู้นเนี่ยเขาเขียนไว้ห่มดเลยนะว่าชานมกี่แคลอรี่ผัดไทยกี่แคลอรี่ตอนแรกคิดว่าเออข้าวขาหมูน่าจะแบบแคลอรี่เยอะสุด
นะฮะ ใช อืม อืม
แต่เปล่านะจ๊ะ
อะไรอ่ะ
มีข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ด้วย
ข้าวมันไก่ 600กว่าแคลอรี่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออไปลองดูได้ไปลองดูได้
โอ้โห เฮ้ย อันนี้เป็นความรู้นะบางคนคิดว่าแบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแบบเราคงไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไรหรอกมั้งก็กินไปตามใจปากแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้พออายุเรามากขึ้นเนี่ยจริงๆอาการบางอย่างมันเริ่มออกนะเช่น
เป็นความรู้ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่อย่างเราสองคนเพิ่งอายุ24 25ปีก็ต้องระวังมาก
จริงเหรอเรา18เอง
โอ้โห นี่คุณอยู่ม.6 เองเหรอครับเนี่ยนี่โตหรืออัจฉริยะครับเนี่ยม.6
ล้อเล่นล้อเล่น
นี่ทำงานเก่งขนาดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ต้องบอกด้วยนะครับว่าเรามีศิลปินมานะครับผมเป็นศิลปินจาก
ถูก ค่ะ
AF ครับซึ่งทั้ง3คนนี้เนี่ยนะครับผมเป็นทั้ง3คนที่น่ารักมากนะครับผมตั้งแต่ตอนประกวดแล้วแฟนคลับก็รักพวกเขาพอเขาออกมาปุ๊บเนี่ยแฟนคลับรักมากกว่าเดิมเพราะว่าเขาแบบมีการพัฒนามีซิงเกิลของตัวเองแล้วแต่ละคนมี character ชัดเจนมากอ่ะเราพร้อมที่จะไปแนะนำพวกเขาแล้วยังครับอ่ะผมต้อนรับคุณหนิมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมต้อนรับคุณต้นครับผม
ค่ะ ใช่ อ่า อ่า ถูก ได้ค่ะ
น้องใหม่ล่าสุดนะครับคุณจ๊ะโอ๋นะครับซีซั่นล่าสุดเล สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห น่ารักมากเลยนี่ผมอยู่ใกล้คุณหนิมทีไรผมรู้สึกอ่อนไหวตลอดเวลา
เออ
นะครับผมเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ครับทีนี้เดี๋ยวให้ทั้งสามคนเชิญชวนนิดนึงสำหรับโครงการดีๆแบบนี้ครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าโรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลคนไทยผู้ป่วยเนี่ยหลายๆท่านมากๆเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเชิญชวนบริจาคเนื่องจากว่าเตียงที่ใช้ในรับผู้ป่วยเนี่ยมันน้อยมากนะคะ ราคาก็ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเชิญชวนบริจาคเพื่อที่เราจะสร้างอาคารใหม่นะคะ ชื่ออาคารอะไรคะน้องจ๊ะโอ๋
อาคารนวมินทรบพิตรค่ะ 80 พรรษา ก็อยากให้ช่วยบริจาคเยอะๆค่ะ จะได้ทุนไปค่ะ กดอะไรคะพี่ต้น
กดแล้วเหมือนกันครับ คือมีหนึ่งวิธีที่เราจะสามารถทำบุญได้ด้วยปลายนิ้วของเราเองเลย ก็คือกดดอกจัน 984 ดอกจัน 100 สี่เหลี่ยมโทรออก อันนี้ก็คือต้นก็กดเองแล้วเหมือนกัน เมื่อกี้ไปที่คุณอุ๋ยทำแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างนี้
ค่ะ ครั้งละ100 บาทนะคะ ก็เชิญชวนบริจาคนะคะ เราจะได้มีตึกใหม่เพื่อรองรับผู้ป่วยกัน ก็ขอเชิญชวนค่ะสำหรับแต่ว่ามันพิเศษ ถ้าเกิดว่าใครที่กดแล้วนะคะ ก็จะได้รับส่วนลด 50% สำหรับการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของศิริราชด้วย ยังไม่เคยไปเลยค่ะ
หนูเคยส่วนที่เป็นการแพทย์อะค่ะไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนแล้วมีแบบ CT มีศพเด็กดองมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ได้ความรู้ด้วยเพราะว่ามันเป็นของจริงทุกอย่างก็ถือว่าเป็นอะไรที่ได้ความรู้มากๆเลย
วันนี้ก็มีมินิคอนเสิร์ตค่ะเล็กๆสำหรับทั้ง3คนนะคะจะมาร้องเพลงให้ฟังค่ะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ร่วมสนุกด้วยกันด้วยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมบริจาคไปพร้อมๆกับพวกเราด้วยนะคะ ดอกจัน 984 ดอกจัน 100 สี่เหลี่ยมครั้งละ100 บาทค่ะ
เดี๋ยวเราให้ทั้งสามคนนะคะไปเตรียมตัวนะคะกับมินิคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็อย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนเนาะอยู่กับเราต่อตลอดภายในงานเลยค่ะให้ทั้งสามไปเตรียมตัวได้เลยค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราสองคน
เดี๋ยวเจอกัน
ขออนุญาตมาฝั่งนี้นิดนึงมาดู True Coffee นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวทั้งสามคนนี้เขาก็จะมา
โอเคมาค่ะ
ร่วมกันทำกิจกรรมจาก True Coffee ด้วยนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยร้องเพลงบนเวทีกลางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งสามคนนี้นะครับจะมาโชว์ฝีไม้ลายมือในการชงเครื่องดื่มของ True Coffee
จริงเหรอ
ผมดูตื่นเต้นเลย
ขายไหมแก้วนั้นน่ะ
ไม่ขายครับแต่
ไม่มี
ผู้แข่งขันทุกคนที่อยู่ในที่นี้ครับคุณสามารถที่จะตั้งใจฟังกติกาที่ผมจะบอกได้ แต่ยังไม่บอกตอนนี้ครับเราจะบอกเมื่อเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า ถูกต้อง
ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใครทำเสร็จเร็ว3คนแรกก่อน
โอเค
คุณจะมีโอกาสนะครับได้เป็นเจ้าของเครื่องดื่มฝีมือของทั้งสามท่านนี้
ว้าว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 อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของทาง
ใช่
True Move H ที่วันนี้นำมาฝากนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยเดินผ่านหน้าลานพลุนะคะแวะเวียนเข้ามาก่อนได้ค่ะโครงการของเราทำดีได้ด้วยปลายนิ้วนะคะวันนี้มาร่วมสมทบทุนค่ะทำบุญกันเถอะเนาะเพื่อระดมทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตรนั่นเอง
ครับ อืม
84 พรรษาค่ะอย่างที่บอกไปว่าภายในงานของเราก็มีหลากหลายกิจกรรมเลยนะคะเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตแน่นอนจากทางศิลปิน
อืม แน่นอน
AF ด้วยนะคะแต่ว่านี่ค่ะเห็นไหมคะคนเยอะแยะเลยด้านนี้สอยดาวโอ้
ใช่แล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ผมสามารถที่จะเล่นด้วยได้
ย คุณคะสอยดาวของเรา100 บาทเท่านั้นเองแถมยังได้ของนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะมูลค่าแบบหลายพันบาทมีของรางวัลใหญ่นะคะเป็นฝากล้องเถื่อน
อืม ฮะ อืม โอ้
เจ้าพระยา
โหน่าสนใจผมเล็งไมโครเวฟ
น่าสนใจไหมน่าสนใจไหม ไมโครเวฟก็มี
พี่ว่าไมโครเวฟเสียงดี
พี่ว่าไมโครเวฟเสียงใช่ไหมเครื่องสำอางสีชมพูเลย
ฮะ โอ้โห
100 บาทน่าสนใจนะคะวันนี้ถ้าใครที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญด้วยนะคะแล้วก็มาร่วมสนุกกับกิจกรรมสอยดาวของเรานะคะก็เรียนเชิญได้เลยนอกเหนือไปจากนี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวจากนีเวียด้วยปกติเป็นคนทาครีมหรือเปล่าคะ
นี่ โอ้โหเรียกได้ว่าทาได้ทุกครึ่งชั่วโมงดีกว่านะครับผมเวลาว่างๆเนี่ยทาคลินิกครีมก็ไปทา
อ่า
ครีมของนีเวียเขาดีนะ
ถูกต้องค่ะเอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวให้ทางครูมูฟเมนของเรานะคะพิธีกรชายของดิฉันไปพักก่อนเพื่อเตรียมตัวขึ้นเวทีกลางนะคะแล้วก็ฝากศิลปินนะคะไปพักผ่อนได้เจอเจอแน่ๆค่ะที่เวทีกลางเดี๋ยวขออนุญาตไปด้านนู้นไปแนะนำก่อนละกันสวัสดีค่ะ
นะฮะ
มาเลยเมื่อกี้พูดถึงจากสอยดาวของเรานะคะโอ้โหคึกคักคุณพี่คะสอยดาวค่ะ100 บาทร่วมทำบุญนะคะสมทบทุนได้เลยนะคะกับโรงพยาบาลศิริราชของเราวันนี้ของรางวัลบูธสอยดาวนี่เลยค่ะเริ่มต้นจากนีเวียเลยเมื่อกี้เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะคะจากนีเวียนั่นเองรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ดูแลบำรุงเส้นผมด้วยจากโลแลนนะคะนี่ จากโลแลนนั่นเองวันนี้ก็เป็นมาร์คฟื้นบำรุงผมแห้งเสียนะคะจากการทำสีผมใครที่ทำสีผมแล้วผมแห้งแตกปลายก็สามารถมาร่วมลุ้นได้นะคะของรางวัลเยอะแยะเลยนะคะจากผู้สนับสนุนของเรานั่นเองรวมไปถึงจากบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงด้วยนี่เลยมีเป็นเสื้อนะคะมีหมวกแก้วน้ำออกไปแล้วเหรอแก้วน้ำกระทิงแดงจริงมีแก้วน้ำด้วยนะคะก็สมทบทุนกันได้100 บาทเท่านั้นค่ะยังไม่หมดนะคะกับน้องตุ๊กตาอุ่นใจนี่เลยตัวเล็กมีตัวเล็กด้วยแล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยไหนเนี่ยตัวใหญ่ ด้านนี้ตัวใหญ่นะคะแล้วก็มีของรางวัลแบบว่าจากโรงพยาบาลศิริราชด้วยนะคะรับรองเลยว่า100 บาทของคุณนะคะร่วมสมทบทุนไปกับเราได้บุญด้วยแล้วก็ยังได้ของนะคะที่ดีมีประโยชน์กลับบ้านไปใช้ด้วยอย่างแน่นอนเอาละค่ะตอนนี้นะคะถ้าเกิดใครที่สนใจบูธสอยดาวของเราก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะคะ100 บาทเท่านั้นเองนะคะเรียนเชิญได้เลยบริเวณนี้นะคะถัดมาค่ะ ด้านหน้ากำลังครึกครื้นเลยจัดบ้านใหม่อยู่นะคะ นี่เลย ตรงนี้ก็เป็นโซนของการจำหน่ายนะคะของที่ระลึกของเรานั่นเองซึ่ง
เครื่องดื่มของเขาหรือคุณอยากจะเข้าไปนั่งชิลๆพักผ่อนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปลองนั่งดูได้ครับบรรยากาศดีมากใครที่มีบัตร Elite Card Black Card ก็สามารถที่จะใช้ point แลกเป็นเครื่องดื่มกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าจาก True ทุกท่านเลยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาดูกันนิดนึงดีกว่าผมขออนุญาตบอกนิดนึงครับว่าวันนี้เนี่ยทั้งสามท่านนะครับทั้งคุณหนิมนะครับคุณต้นแล้วก็คุณจ๊ะโอ๋เนี่ยนะฮะจะมาทำเครื่องดื่มปกติแล้วเคยชงเครื่องดื่มอะไรให้ใครชิมมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกตื่นเต้นหรือเปล่า
แต่ว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าเมนูที่ทำในวันนี้ค่ะเป็นเมนูที่สั่งประจำของ
ฮะ
True Coffee
อ๋อวันนี้คุณหนิงทำเมนูอะไรบอกได้ไหม
เอาเป็นมอคค่าดีกว่า
มอคค่า มอคค่าคุณต้นนะครับคุณต้นวันนี้ปกติแล้วเคยชงอะไรแบบให้ใครชิมมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเลยครับ
วันนี้ก็ครั้งแรกนะ
ครับ
ครับวันนี้ทำเมนูอะไรครับ
เอา basic basic หน่อยละกันเป็นช็อกโกแลตกับโกโก้
โกโก้ช็อกโกแลตเย็นอย่างนี้นะโอเคครับผมอ่ะจ๊ะโอ๋ทำอะไรครับวันนี้
ครับ
ลาเต้ค่ะ
ลาเต้ครับเคยทำกาแฟลาเต้มาก่อนหรือยัง
เคยทำแต่ทานเองที่บ้าน
ทานเองที่บ้านนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับบอกกติกานิดนึงครับเราจะให้ทั้งสามท่านนี้เนี่ยนะครับทำเครื่องดื่มจาก True Coffee นะครับเมื่อเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะบอกกติกาในการครอบครองเป็นเจ้าของทั้งสามแก้วนี้นะครับเราจะขอสามคนนะครับที่ยังไม่บอกนะครับเราทำเสร็จก่อนเพราะเราต้องการคนที่เร็วที่สุดครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจถือสมาร์ทโฟนให้ดีๆแล้วกันใบ้นิดนึงครับว่าเกมนี้เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนที่คุณถืออยู่ด้วยนะครับสามคนแรกที่ทำถูกกติกาที่ผมบอกก่อนคุณจะได้สิทธิ์นะครับในการชิมและเป็นเจ้าของแก้วสามใบนี้ครับพร้อมเครื่องดื่มด้านในจากฝีมือของทั้งสามท่านด้วยนะฮะโอเคครับตอนนี้คุณหญิงกำลังทำกันอยู่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพูดคุย กันถึงในเรื่องของ True Coffee ด้วยเพราะว่า True Coffee เนี่ยหลายท่านเนี่ยนะครับยังไม่เคยได้ชิมผมก็ขออนุญาตย้ำเลยแล้วกันนะครับว่าเขามีเครื่องดื่มหลากหลายประเภทนะครับนอกจากที่วันนี้จะมีน้ำพันชามะนาวแล้วนะครับเดี๋ยวคุยกับคุณต้นคุณจ๊ะโอ๋ดีกว่าเนาะก่อนที่จะไปร่วมทำเมนูกันเคยเข้าไป True Coffee แล้วใช่ไหม
เคย
ชอบเมนูไหนเป็นพิเศษ คุณต้นชอบเมนูไหน
ถ้าเคยกินพายอะครับจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นแบบ พายเป็นไก่แล้วก็มีซอสขาวๆแล้วก็มีเห็ดด้วยอะไรเงี้ย ก็คือนอกจากเครื่องดื่มที่ True Coffee อะพวกเบเกอรี่อะไรเงี้ยก็อร่อยใช่
มีเวฟด้วยนะบางทีมาตอนร้อนๆก็ได้
ใช่
นะครับผมจ๊ะโอ๋ครับจ๊ะโอ๋
ก็ของหนูจะเป็นพวกช็อกโกแลตก็โกโก้เพราะว่าหนูไม่ค่อยได้เน้นทานกาแฟ
อ๋อ
เน้นโกโก้
ครับผมก็เลยเข้าไปนั่งชิลๆเปิดเล่น Wi-Fi ดูงานดูอะไรเงี้ย
มีบ้าง มีบ้าง
ครับผมนะบรรยากาศเขาดีด้วยนะครับผม่
ใช
อากาศแบบร้อนๆแบบนี้ก็นั่งพักผ่อนด้านในได้เลยนะครับอ่ะต่อไปครับ คุณต้นนะครับก็จะเป็นคนทำเครื่องดื่มนะครับผมเป็นไงบ้างครับคุณหญิงครับ เสร็จหรือ ยบร้อยกันแล้วนะครับกับเมนูมอคค่า
มอคค่า
แต่หน้าตาดูดีมากเลยนะ
แน่นอนค่ะหนูเป็นคนทำค่ะ
เออ ได้อยู่ที่คนทำด้วยคนสวยไง
ขอบคุณค่ะ
นะอุ้ยโหน่าทำบุญ
อันนี้สำหรับคนที่ <laughs> ชอบทั้งกาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตด้วย
นะ ครับ อืม
ก็เป็นมอคค่านะคะ
อืมอืม
มีโฟมอยู่ในนี้ด้วยค่ะใครที่ชื่นชอบดื่มทั้งกาแฟทั้งช็อกโกแลตก็ต้องมอคค่าเราในวันนี้นะคะคลายร้อน
โอเค ดูเข้มข้นนะดูเข้มข้นนะครับผมเดี๋ยวจะได้ชิม
ความหน้าตาดีหน้าต่างหน้าตาดีเหมือนพี่ไง
เออหน้าต่างนะครับน่าทานจริงน่าทานจริงอันนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าทีมงานไม่ได้ช่วยนะคุณหนิงจัดแจงเองหมดเลยทุกอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ได้ชิมเนี่ยถือว่าแบบ
คนเดียวเลยใช่ไหมพี่
มีแก้วเดียวในโลก
แต่การจะได้แก้วนี้ไม่ยากเลย
ทำไมฮะ
แค่กดบริจาค สองครั้งเองนะคะ
ครับผมนะบอกไว้นิดนึงนะบอกไว้นิดนึงนะ
อ่า
กดไปก่อนเดี๋ยวมีกติกาหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำทาน3คนแรกก่อนนะครับก็จะได้ไป นะเดี๋ยวรอดู
แต่ฝีมือพวกเราสองคนนะคะ
ใช่
ง่ายๆเลย
ได้ครับผมนี่สุดยอดจริงครับเดี๋ยวดูกันนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญด้วยนะครับดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับครั้งละ100 บาทร่วมกันทำบุญนะครับกับการสมทบทุนนะครับสร้างอาคารนวมินทรบพิตรนะครับ84 พรรษาร่วมกันเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับก็เหมือนกับเป็นการทำดีถวายพ่อหลวงเราทางอ้อมนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
เสร็จแล้ววันนี้
โอ้ยขอบคุณมากๆขอบคุณดีมาก
น่าดีนะน่าดี
หน้าตาดีหน้าตาดีดูเข้มข้นครับช็อกโกแลตเย็นหรือว่าโกโก้เย็นนั่นแหละ เออไม่ออกไม่ออก
เป็นเมนูที่มีอยู่บอกเพราะว่าเป็นคนที่กินกาแฟ
อ๋อ
หน้าเด็กเลย
เออ
พี่ด้วย
หน้าเด็ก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 นะหน้าเด็กหน้าหญิงหน้าเด็กเลยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับผมเดี๋ยวจะได้ชิมพร้อมกันนะสำหรับแฟนคลับทุกท่านเลยนะฮะแต่ว่าผมขอย้ำด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการทำบุญนะครับ คุณหญิงย้ำนิดนึงครับส่งที่ไหนที่ไหนครับผม
ดอกจัน 9 8โอ้โหดอกจัน 9 100ดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมนะคะกดโทรออกก็คือการบริจาค100 บาทนั่นเองนะคะ
ใช่
คนหนึ่งบริจาคได้หลายครั้งนะคะไม่ใช่ว่าแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วการบริจาคครั้งนี้เนี่ยย้ำอีกสักทีหนึ่งว่าเราจะไปสร้างอาคารเพื่อรองรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
อืม
ผู้ป่วยหลายๆท่านจะได้มีโอกาสในการรักษามากขึ้นเพราะว่าจริงๆมันสำคัญมากนะบางทีมันแค่แบบเสี้ยววินาทีถ้าเราไม่มีเตียงอย่างเงี้ยแล้วแบบหมดโอกาสในการรักษาไปก็นั่นก็คือหมายถึงชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่วันนี้ก็คือการให้ชีวิตนั่นเองนะคะ
ไม่ได้กับรักษานะนี่คือคอนเซ็ปต์ของงานเขาเลย
ใช่ค่ะ ใช
นะค่รับผมจริงนะเรื่องที่ต้องแบบตระหนักเลยโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสามท่านเลยนะฮะสำหรับเมนูเครื่องดื่มคลายร้อนจาก
ใช่
True Coffee
ค่ะ
กติกาแรกคุณหญิงบอกไปแล้วว่า2 ครั้ง
สองครั้ง
สำหรับการทำบุญนะครับดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมโทรออก2 ครั้งนะครับจะมี message ไปยืนยันและกติกาที่2ครับถ่ายรูปให้ติดทั้ง3ท่านนี้และติด True Coffee ด้วยลง IG คุณติด Hashtag คำว่า True H4G Plus ครับ3คนแรกครับที่อัปโหลด ลง IG ก่อนนะครับมาได้เลยครับตอนนี้ต้องใช้ความไวแล้วถ้าเกิดเบอร์ขายที่เร็วและที่สุดตอนนี้คือเบอร์ขายอะไรครับ
True H
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
แน่นอน แน่นอน
น่ารักสุดๆนะครับนี่มาแล้วครับคุณต้นครับมาแล้วครับ3คนแรกนะครับที่ทำบุญแล้ว2ครั้งนะครับจะมี SMS ไปยืนยันนะครับ2ครั้งและถ่ายรูปนะครับคุณต้นคุณหนิงและคุณจ๊ะโอ๋นะครับผม3คนนะฮะให้ติดเทรนด์ True Coffee ด้วยอัพโหลดลง IG ครับและติดแฮชแท็กคำว่า 2H4G และเพิ่มคำว่า PLUS Plus เข้าไปด้วยครับตอนนี้เราเป็น 2H4G Plus แล้วนะฮะเร็วครับผมเร็วครับใน IG ครับใน IG ครับเร็วครับ3คนแรกครับโอ้ยตอนนี้หลายคนกำลังตื่นเต้น
แฮชแท็กอะไรนะคะอีกที
2H4G Plus ครับ TRUENOVE H แล้วก็เลข 4 G แล้วก็ PLUS นะครับนี่เราจะได้มีภาพพวกเรารวมกันอยู่ในแฮชแท็กด้วยนะครับผมนี่ฮะก็คืออยากจะให้ทุกคนนะครับมารวมตัวกันในกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเอาเลยครับผมเร็วครับนิดนึงครับต้องเร่งมือกันนิดนึงแล้วนะฮะใครทำเสร็จแล้วครับ
แฮชแท็กเลยค่ะ
คนที่หนึ่งครับจะได้สิทธิ์เลือกก่อนครับว่าจะได้เครื่องดื่มของใครเร็วครับเร็วครับ 2H4G Plus นะครับ
แท็กง่ายๆนะคะ
โอ้ต้องบอกนิดนึงครับว่าเบอร์ขายเร็วได้กลิ่นเบอร์ขายได้เลย
เออ
2H4G Plus ถูกต้องครับผมบริจาค2ครั้งนะขอดู SMS ยืนยันนิดนึงครับถ้าบริจาคแล้วนี่คือท่านแรกเลยครับที่จะได้สิทธิ์เลือกก่อน3ครั้งด้วยโอ้โหมาเลยครับผมมา
ขอบคุณค่ะ
อยากได้เครื่องดื่มของใคร ของน้องหนิงครับผมมาเลยเดี๋ยวให้น้องหนิงป้อนครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ชิมแล้ววิจารณ์เลย วิจารณ์เลยครับตรงไปตรงมารสชาติเป็นยังไง
ชอบน้ำตาลนะแต่ยังไม่ได้เติมเลยนะ
กระซิบบอกไว้ก่อน หยิบเลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ชิมเลยครับ
อันนี้นะคะ
เอาละครับผมอีกสองท่านที่เหลือครับคุณแม่ครับได้ยังคุณแม่ลง IG ยังผมอยากให้คุณแม่ได้เครื่องดื่มครับ เป็นไงครับรสชาติ พี่ dead air ไปแล้วไม่ได้ เป็นไงอะทำไม dead air อร่อยใช่ไหมอร่อยนะอร่อยเข้มข้นนี่ขนาดไม่ได้ทานไม่ได้กินความหวานใช่ไหม
ใช่
ยอมเลย
เขามีความหวานตัวอยู่แล้ว
นะครับโอ้โหสุดยอดครับผมต้องขอกระดาษทิชชู่นิดนึงครับทีมงานครับขอกระดาษทิชชู่นิดนึง
อันนี้ทำเผื่อไว้สำหรับใครที่ไม่ชอบหวานหรือไม่ชอบเติมน้ำตาลนะคะก็เติมน้ำแข็งไป
ครับผม เอาละครับท่านที่สองครับที่ทำบุญ2ครั้งนะครับและ ถ่ายรูปทั้ง3ท่านนี้ครับลง IG และติดแฮชแท็กคำว่า 2H4G Plus ครับ มาเลยครับมาเลยครับ 2H4G Plus ครับได้หรือยัง 2H โอเคครับถูกต้องครับทำบุญ2ครั้งเรียบร้อยท่านที่2ครับเลือกได้เลยครับและท่านสุดท้ายครับคุณแม่ครับ อุ้ยคุณแม่เข้ารหัสก่อนคุณแม่เอ้ยอ๋อเดี๋ยวคุณแม่เข้าไปที่ SMS ครับคุณแม่ครับ
คุณแม่ก็ยังไม่ได้ล็อกอิน username เลยค่ะ
นะครับนี่คุณแม่ถ่ายรูปด้วยคุณแม่ถ่ายรูปด้วยคุณแม่ทำบุญแล้วสองครั้งจริงๆคุณแม่ก็ไม่ต้องทำอะไรจริงๆคุณแม่ ดีมากเลยแม่ถ่ายรูปเลย
คุณแม่ถ่ายรูป
แม่ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยแล้วคุณแม่ไปลงไอจีเลยแม่ เดี๋ยวคุณแม่เล่นไอจีเปล่า คุณแม่เล่นไอจีหรือเล่นไฮไฟอยู่แม่
คุณแม่บอกแอปยังไม่ได้โหลดเลยเธอ
คุณแม่บอกโอ้ยฉันเล่นเฟซบุ๊กอะไรครับครับผมท่านที่สองได้เลยนะท่านที่สอง มา เลือกคุณต้นนะครับถือเครื่องดื่มของคุณต้นได้เลยแล้วเดี๋ยวบอกความรู้สึกว่าฉีกครับอร่อยหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับผมท่านที่สามท่านไหนท่านที่สามท่านไหน เรียบร้อยขอดูนิดนึงทำบุญนิดนึงทำบุญทำบุญทำบุญสองครั้งทำบุญสองครั้งนะโอเคถูกต้องครับผมเชิญเลยครับเหลือแก้วของน้องจ๊ะโอ๋น้องโอ๋สุดแสนจะน่ารักของเราเอาไปเลยครับทำบุญโอครับทานได้เลยเข้าไปด้านในได้เลย เชิญด้านในก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปด้านนอกด้วยนะครับผมเรียบร้อยขอเชิญด้านนอกได้เลยก็ได้ครับทั้งสามท่านนะครับมาเลยครับจะได้ถ่ายภาพกันแบบไม่แออัดนะฮะเอาละครับผมจบลงเรียบร้อยนะฮะสำหรับพิธีการที่จะมอบกาแฟนะครับฝีมือของทั้งคุณต้นคุณจ๊ะโอ๋และคุณหนิงนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยแฟนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของคุณต้นคุณหนิงแล้วก็คุณจ๊ะโอ๋นะครับที่วันนี้เนี่ย โอ้ยสละเวลามารวมตัวกันแล้วก็สร้างความดีด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับก็ขอให้วันนี้ใครที่ทำบุญนะผมขอให้ทุกคนเลยนะครับที่ทำบุญวันนี้เนี่ยอันดับแรกเลยสุขภาพครับต้องแข็งแรงก่อนสุขภาพแข็งแรงไม่ได้แค่คุณคนเดียวครับคุณที่คุณรักแล้วก็ครอบครัวคุณด้วย แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาครับหน้าที่การงานดีครับคิดอะไรสมปรารถนาครับแล้วก็ ขอให้ มีแต่คนรักใคร่ครับแล้วก็อย่างที่คุณต้นบอกเลยครับว่าเมื่อคุณช่วยเขาเนี่ยต่อไปเมื่อคุณลำบากคุณตกที่นั่งลำบากก็รู้ว่ามีคนมาช่วยคุณครับโอเคครับ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วยังมีอะไรเหลืออยู่หรือเปล่า เรียบร้อยไม่มีเวลาเหลือแล้วโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับคุณต้นธนษิตนะครับน้องจ๊ะโอ๋และน้องหนิงนะครับผมมือดังๆด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะนะคะตอนนี้ก็ถ่ายภาพนะคะตัดภาพกลับมาที่บริเวณเวทีกลางของเรานะคะภายในงานนะคะทำดีได้ด้วยปลายนิ้วนั่นเองนะคะอย่างที่บอกค่ะวันนี้สำหรับกิจกรรมนะคะของเราวันสุดท้ายแล้ว
นะคะ
โอ้โห มีการประมูลเสื้อกันด้วยได้หลายคนค่ะ นะคะได้รูปไปด้วยได้เสื้อกลับบ้านไปด้วยได้ของหมื่น โอ้โห โอ้โหอยากเห็นหน้าจังเลยสวยจังเลย ออร่าจริงๆแน่นอน ถูกต้องค่ะออร่าพุ่งนะคะราศีกุมจับเลยนะคะแต่ว่ากิจกรรมนะคะบนเวทีกลางของเรายังไม่จบเดี๋ยวสักประมาณ 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นเราจะมีศิลปินแล้วก็มีวงดนตรีมา แสดงคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตให้สำหรับคุณผู้ชมได้ดูกันนั่นเองแต่ว่าขออุบไว้ก่อนค่ะ 6 โมงเย็นเจอกับเราแน่นอนนะคะแต่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะคะที่ให้เราแบบได้จัดงานของเราได้ยิ่งใหญ่แบบนี้ นะคะก็ให้เป็นกำลังใจเข้ามาทำบุญไปกับเรานะคะนั่นก็คือธนาคารสยามพารากอนค่ะ ในการเอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้นะคะที่ให้ทางศิริราชนะคะได้มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมทำดีได้ด้วยปลายนิ้วในครั้งนี้ด้วย
ค่ะถูกต้องค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะกับผู้สนับสนุนโครงการนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทแอดวานซ์อินวอยซ์เซอร์วิสจำกัดมหาชนค่ะบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัทสทแอดวานซ์คอมมิวนิเคชั่นจำกัดมหาชนค่ะบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนบริษัท AOT จำกัดมหาชนค่ะ
ค่ะยังไม่หมดนะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนกิจกรรมค่ะได้แก่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 นะคะสถานีโทรทัศน์ GMM 25 ในเครือบริษัท GMM Grammy Play บริษัทอาเมียนจำกัดมหาชนค่ะบริษัท KPN Award จำกัดนะคะบริษัท News Group Entertainment
ก็สามารถร่วมบริจาคให้โรงพยาบาลได้ 100 บาท ทำดีได้เพียงปลายนิ้ว ให้เท่ากับรักษาครับ
อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ป่วยด้อยโอกาส ซึ่งขาดงบประมาณการดำเนินการอีกมาก ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลของแผ่นดิน เพียงกดดอกจัน 984 ดอกจัน 1
เพียงแค่โทรมาที่ดอกจัน 984
นึกว่าจะแบบ10,000พอไหมวะ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง